เจริญสุข สวัสดีคุณโยมที่มาร่วม ปฏิบัติธรรมกันในครั้งนี้ วันนี้ เป็นวันที่สองแล้วของการปฏิบัติธรรม เนื่องในงานมาฆบูชา ซึ่ง ไม่ คงจะเป็นวันประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะอาจจะมีญาติธรรมมาร่วมกับเราอีก แต่ขนาดนี้ก็ไม่เป็นไรนะ พอได้ช่วยกันสวดมนต์ไป ก็ดีนะ โยมบางท่านก็สู้ คือการสวดมนต์นะ ก็เป็นการเจริญกุศลอย่างหนึ่งนะ เพราะนั้นก็พอทำได้ก็ทำกันไปนะไม่เป็นไร ทีนี้ในการปฏิบัติธรรมนั้นณวันนี้นะ ก็มี หลายๆท่านนะหลายๆสำนัก ซึ่งก็ จะว่าเผยแพร่ธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ ก็มีมากมาย สอนไปถึงเด็กเล็กๆเด็กเล็กๆเพิ่งจะอยู่ปหนึ่งปสองก็ ก็ฝึกให้ทำสมาธิ อันนี้เราไม่ได้ไปติเขานะ ดีไหมดีแต่ถ้าว่าไปแล้วเขาบอกว่า สักเจ็ดขวบขึ้นไปแหละ จะเหมาะ เพราะว่า เด็กเล็กๆนั้นบางที จะพบเห็นบางสิ่งบางอย่างง่ายเวลาฝึก แล้วเวลาเห็นแล้วเนี่ย เวลาเราจะแก้ไขนะยาก โยมจะสังเกตว่ามีมีโยมท่านหนึ่งมาที่วัดเนี่ย เขาถามว่าบ้านเขามีอะไรไหมเสาเขา คือมันเลี้ยงเด็กได้ก็แล้วกันนะ อย่างเด็กเล็กๆนี่ก็ต้องมีพี่เลี้ยงดูคนหนึ่งคอยอุ้มแต่เด็กยังเดินไม่ได้นะยังนั่งเล่น อันนี้สาวบ้านเขาตกน้ำมันเขาก็เอาผ้าผูกไว้ แล้วก็เอา เวลาขายของเขาขายของด้วยยุ่งมากๆก็เอาเด็กไปวางไว้ที่ต้นเสาเนี่ย เด็กก็นอนนั่งหัวเราะเกือบทั้งวันเลยเนี่ยมองต้นเสาแล้วหัวเราะแก๊กแก๊กแก๊กทั้งวันเนี่ย เราไปเขาบอกไปยืนดูเหมือนมันเห็นอะไรคนหนึ่งมันก็หัวเราะเล่นกันอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าไม่ไปวางต้องคนคนหนึ่งอ่ะ ต้องมีพี่เลี้ยงหรือ แม่ หรือป้าก็ต้องคอยอุ้มมันคนหนึ่งเด็กเล็กเนี่ยไม่งั้นมันก็ร้องงอแง แต่ถ้าว่าจะไปวางไว้ที่ต้นเสานั่นแล้วก็สบายเพราะเด็กมันยังเดินไม่ได้ ไม่เคยมีร้องหรอก หัวเราะแก้แก้แก้อยู่อย่างนั้นนะสนุก คือเด็กมันเห็นได้แต่คนโตไม่เคยเห็น เพราะฉะนั้นบางที ฝึกไปแล้วทำไปแล้วเวลามันเห็นแล้วมันพาไปชวนไปบอกไปแล้วเนี่ย เราแก้ไขยาก นั้นท่านถึงกล่าวว่าสักเจ็ดขวบขึ้นไปแล้วก็ดี ย้อนเจ็ดขวบมีไม่มีในพระไตรปิฎกก็มีบอกไว้ นะบรรลุอรหันต์ตั้งแต่อายุได้ ห้าปีห้าเดือนก็บรรลุอรหันต์มี แต่โยมมันน้อยนะคล้ายๆเขาก็สะสมบารมีของเขามาก ท่าน ปัญจทีปเถระ บรรลุ อรหันต์ตั้งแต่อายุห้าขวบ เขาบอกบุพกรรมเขาก็คือว่า เขายัง ตอนที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาได้เจอองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอดีต แต่ด้วยว่าเขาน่ะเป็นคนยากไร้แล้วก็บ้านก็ไกล เมื่ออย่างเราเงี้ยจะไปงานราชพิธีเงี้ยเราก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าไปใกล้เขาหรอก เขากันอยู่ในส่วนหนึ่ง ไม่ได้ไปใกล้ แล้วในครั้งนั้นน่ะ เขาประชุมเพลิงสรีระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง พอเสร็จเรียบร้อยไปหมดแล้วก็เหลือแต่สถานที่ท่านก็เอา ดวงประทีปน่ะห้าดวง ไปตั้งไว้ตรงที่เขาเผาน่ะ แล้วนั่งเฝ้าอย่างนั้นนะนั่งบูชาทั้งคืน นั่งอยู่งั้นน่ะ ด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใสในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ตอนงานน่ะตัวเองเข้าไปใกล้ไม่ค่อยได้ พอเขาเผาเสร็จเรียบร้อยเก็บเสร็จแล้วท่านก็เอาดวงประทีปน่ะไปตั้ง ถ้าณวันนี้ก็เหมือนอย่างที่ประชุมเพลิงสรีระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เขาไปอินเดียงั้นน่ะ ที่เราไปกราบไปเยี่ยมไปดูกันอย่างนั้นน่ะ นะเขาทำสถานที่เอาไว้ทำสถูปเอาไว้ ตอนนั้นยังไม่มีสถูปอะไรที่เตียนๆท่านก็เอาดวงประทีปดวงไฟเนี่ยเป็นการบูชานะแล้วก็นั่งเฝ้าอย่างนั้นทั้งคืน ด้วยวิบากอันนั้นนะ บอกว่าท่านก็ท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารอย่างนี้นะ จนมาถึงชาติสุดท้ายท่านเนี่ยท่านไม่เคย รู้จักทุกขติเลยคือไม่ค่อยลำบากอ่ะพอ อายุได้ห้าปีห้าเดือนก็ คือพอเกิดมาบิดามารดาก็ตั้งให้ว่าปัญจทีปะเถระไอ้ปัญจทีปะนายประทีปนายปัญจประทีป คือนายประทีปห้าดวงนั่นแหละ ปัญจแปลว่าห้า แล้วก็พ่อแม่ก็พาไปบวช พอ พระก็จับโกนผม พอผมร่วงไปครั้งแรกแกพิจารณา ไม่มีอะไรเลยสังขารเนี่ย เหมือนของเล่นๆเหมือนของเปล่า เหมือนของที่ไม่มีเจ้าของคือเหมือนของที่ไม่มีเจ้าของ มีนะมีอยู่แต่เราเราเห็นของอื่นที่เห็นแล้วเราไม่ใช่เจ้าของ พิจารณาไป พอโกนผมครั้งที่สามพอผมตกดินครั้งที่สามเนี่ย บรรลุอรหันต์ไปเลย นะ ด้วยบารมีที่สะสมเอาไว้ เต็มที่แล้ว นั่นนะมีอายุน้อยนอกจากนั้นก็อายุก็ค่อนข้างที่จะเจ็ดปีขึ้นไปทั้งนั้นเจ็ดขวบขึ้นไป แล้วคราวนี้ เดี๋ยวนี้เขาก็สอนเยอะเขาก็มาเด็กที่มาเขามาทำให้ดูพาลูกมากราบแล้วก็นี่ไงไปฝึกสมาธิแล้วก็นั่ง ทำจังหวะอย่างเงี้ยที่หลวงปู่เทียนหลวงปู่เทียน ทำจังหวะ อาตมาก็เคยรู้จัก เพื่อนพระที่ไปฝึก สร้างจังหวะ ซึ่ง ก็แล้วแต่ที่เขาจะสอนที่จะพาปฏิบัติพาทำกัน สำหรับของเรา ที่ทำกันอย่างนี้ อาจจะเหมือนเก่าค่ำค่า นานนานนมกาเลมาแล้วทำกันอย่างเงี้ยครูบาอาจารย์ก็ทำอย่างเงี้ย นี่ถ้าถามว่าแบบนั้นมันจะทันสมัยดีไหม ถ้าจะมาเทียบกับของเราอย่างนี้ อันไหนมันจะไวกว่า โยมจะไวจะช้ามันไม่ใช่อยู่ที่แบบนั้นแบบนี้ มันอยู่ที่บารมี มันอยู่ที่อินทรีย์ ใครแก่กล้ามากกว่ากัน มันไม่ใช่ต้องแบบนั้นแบบนี้ภาวนาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะไว หนึ่งอยู่ที่บารมีและ ทำถูกต้องอย่างที่พระเจ้าสอนหรือเปล่า อย่างพระเจ้าบอกว่าถ้าว่าเราเชื่อพระเจ้านะเราปฏิบัติเนี่ยโยมมันมันไม่ค่อยหนักแรงหรอก ตามดูตามรู้ เนี่ยเราจะเดินเราจะนั่งเนี่ย ครั้งแรกก็ครั้งแรกๆจะเป็นอย่างเงี้ยโยมมันก็เหมือนมันจะเชื่อเราอะ เดินจะก้าวจะเดินก็รู้ไปหมด เออเหมือนดีอะ แต่เดี๋ยวอยู่ๆไปเดี๋ยวมันมันมันไม่เคยดูแล้วโยมมันมันไม่เคยดูมันมันไม่ค่อยไปใส่ใจอันนั้นแหละ ถ้าโยมฝึกไปมากมันจะอยู่ที่ตัวรู้ มันจะดูตัวรู้ คราวนี้แรกๆที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่า มันยังไม่ค่อยเห็น ไตรลักษณ์ชัด เราคอยดูอ้าวเดี๋ยวจิตคิดโน่นคิดนี่ก็ดูดูความนึกคิดดูดูอย่างนั้นอ้าวพอมันหายแล้วก็ดูลม ก็อยู่กันอย่างนั้นอ่ะ พอฝึกหนักเข้าหนักเข้า มันก็คิดเกิดเกิดดับดับอย่างเงี้ยทั้งปีมันนั่นแหละทั้งชีวิตเรามันเนี่ยมันก็เป็นของมันอยู่อย่างเงี้ย พอพอมันเห็นอย่างนั้นแบบจิตมันก็เบื่อละ พอมันเบื่อแล้วมันจะไม่ไปตามอารมณ์ที่นึกคิดแล้วมันจะอยู่ที่ตัวรู้ ดูตัวรู้คือดูจิตนั่นเอง มันจะอยู่กันเองตามธรรมชาติลืมตามาก็รู้แล้วก็เดินไปเงี้ย เปรียบถ้าเปรียบเหมือนคุณโยมท่านท่านใดท่านหนึ่งใส่ใส่สร้อยมาเส้นละสิบบาทมึงเลยใส่สร้อยทอง เดินมาเรามองปลาดไปเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ใส่สร้อยเลย ไอ้ตัวคนเห็นไหมมันก็เห็นแต่มันไม่เคยไปใส่ใจมันดูโอ้โหใส่สร้อยเส้นใหญ่ไปอยู่อย่างนั้นเนี่ยมองปลาดไปอยู่งั้นเลยอะ เราฝึกไปมากๆอย่างนั้นเหมือนกันลืมตามาก็ดูตัวรู้มันจะดูตัวรู้เลย คือมันไม่ไปอยากจะไปวิ่งตามอารมณ์ที่มันนึกคิดเกิดดับเกิดดับเดี๋ยวเป็นบุญเดี๋ยวเป็นบาปเดี๋ยวเป็นดีมันจะไม่ไปอย่างนั้นละพอมันเห็นมากๆก็ฝึกมากๆแล้วจะดูตัวรู้ จะเป็นอย่างนั้นน่ะ องค์ภาวนาอะไรมันจะภาวนาก็ได้ไหมเพราะนั้นมันก็ทิ้งหมดอ่ะจะเดินช้าเดินเร็วได้หมดน่ะมันดูตัวรู้ นะ พอมันรู้รู้แบบข้าพอรู้ไปมากๆดูตัวรู้พอพิจารณาไปมากๆอ่ะ คือเหมือนเราปอกกระหล่ำปีงั้นเนี่ย เราเรากระหล่ำปีมาอันก็แก่ๆอันแก่ๆหยาบๆก็ถูกแกะไปก่อนมันอยู่ข้างนอกนี่ ปอกไปเถอะปอกไปเรื่อยเนี่ย จนนะเข้าเดี๋ยวไม่มีอะไรอ่ะ มันก็เข้าถึงอันนั้นน่ะ เข้าถึงด้วยปัญญานะ จิตก็คือจิตของมันอยู่เงี้ยปัญญา เพราะนั้น ท่านพระสารีบุตรว่าพระเจ้าบอกว่า จิตน่ะควรจะกำหนดรู้ แต่ปัญญาพึงทำให้เจริญ จิตรู้ไหนปัญญารู้นั่นปัญญารู้ไหนจิตรู้นั่นแต่จิตเป็นสิ่งที่ควรจะกำหนดรู้เนี่ยดูรู้มันเฉยๆแต่ปัญญาพึงทำให้เจริญทำยังไงจึงเจริญหมั่นพิจารณาเนืองๆมันเข้าถึงด้วยปัญญา นะเพราะนั้นจะฝึกสายไหนแบบไหน ถึงขนาดที่ว่าจะกลับตลปัดเอาหัวเดินต่างเท้าไปก็ได้แล้วก็ทำไปเถอะ แต่ผลสุดท้ายจิตมันก็คือจิต จิตมันก็คือจิต ไม่ใช่ว่าคนเป็นงี้จิตมันไม่เหมือนพวกเขา มันมันไม่ใช่จิตมันไม่ใช่ฝึกจิตมันต้องไปไม่ใช่ ยังไงก็ต้องฝึกที่จิต จิตต้องรู้จิตต้องฉลาด จะสมาธิมากสมาธิน้อย ไม่รู้อะ แต่ถ้าไม่มีปัญญาเข้าใจในกฎไตรลักษณ์ จิตมันก็หลงของมันอยู่อย่างนั้นแหละ ยินดีในบุญ ยินดีที่สุดแม้ในสมาธิ ยินดีในฤทธิ์ยินไปของมันอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าหากว่าจิตมันมีปัญญาแล้วมันเข้าใจแล้วเนี่ยมีมีได้ มีได้ แต่ว่าเวลามันมีหรือมันเสื่อมไปหมดมันจะไม่ไปผูกพันยินดี เพราะมันรู้แล้วนี่มันเข้าใจแล้วมันจะปล่อยมันเพราะฉะนั้นพระเจ้าท่านถึงบอกว่าฝึกไปถ้าฝึกแบบนี้ จะเป็นไปเพื่อความสำลอก เป็นเพื่อไปเพื่อความสละคืนมันก็จะสำลอกก็เทไปเรื่อยอย่างนั้นน่ะเหมือนคนเทหม้อน้ำอ่ะ น้ำต้องไหลออกทางเดียวจะไม่ย้ายกลับมาอีกเลย เหมือนสติปัฏฐานสี่อันบุคคลฝึกนี้ทำให้มากแล้วอบรมให้มากแล้วจะสำลอกจะถ่ายเทกิเลสออกไปอย่างเดียวจะไม่หวนกลับมาอีก ฝึกไปเรื่อยๆนะ อย่างนี้นะ ไอ้ส่วนจะสร้างจังหวะหรือไม่ทำอะไรอย่างที่เขาทำกันแปลกๆหรือไม่กันอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ยังไงก็จิต ต้องเข้าถึงจิต จิตรู้ ไม่งั้นจิตจะเบิกบานได้ยังไงพอรู้พอเข้าใจแล้วจิตมันเบิกบาน ฉะนั้น การที่เรามาทำกันอย่างเงี้ยอาตมาว่าสะดวกที่สุดแล้วนะ ถ้าในความเห็นโง่ๆของอาตมานะสะดวกที่สุดเลย ไม่ต้องไปสร้างจังหวะไม่ต้องไปทำอะไรที่มัน แปลกพิสดาร ให้มันมากมาย ถ้าพูดอย่างนี้ก็เดี๋ยวโยมไม่เข้าใจก็จะไปแอนตี้เขาอีกอะไม่หรอก ยังไงก็ได้ แต่อาตมาว่าอย่างนี้สะดวก ทุกทุกอิริยาบถโยมทำไปเหอะ ดู บางทีบางท่านบาง สำนักนั่งฉันมันก็ต้องยกมือไปข้างนะทำมืองับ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 คือให้มีสติเนี่ยฉันไปด้วย กวาดไม่กวาดก็ต้องอยู่อย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นอุบายการฝึก อาตมาว่ามันยุ่งอ่ะ ถ้าเรามีสติดูจิตดูตัวเราเนี่ยได้เหมือนกันเนี่ย เหมือนเราดูจิตเหมือนดูดวงกสิณเลยแหละ เรามันติดแล้วเดินกินนอนตื่นขึ้นมากันนึกถึงก็เห็นกวาดวัดถูวัดโยมทานข้าวก็เห็นมันอยู่อย่างนั้นก็เหมือนคนคนมานั่งกันอยู่อย่างเงี้ย กินไปก็เห็นมันอยู่อย่างนั้น นะไม่เห็นจะต้องไปขยับอะไรไม่ต้องไปอะไรมันให้มันวุ่นวาย เห็นมันอยู่อย่างนั้นน่ะ อันนั้นเป็นรูป แต่ที่ดูจิตนี่ มันเป็นนามธรรมมันเป็นสภาพรู้อย่างหนึ่งเมื่ออย่างคุณโยมนั่งตอนนี้ กั้นลมหายใจ หลับตาไม่นึกไปคิด มันรู้เฉยๆนั่นน่ะจิต มีทุกคนน่ะมันมีมาตลอดแหละแต่แค่พอฝึกเนี่ยอารมณ์มันแรงมันวิตกวิจารมันก็ไปตามโน่นคิดไปโน่น โน่นเขาว่าดีนี่เขาว่าดีนั่นสนุกสนานน่าไปเอ้น้ำมันจะท่วมจริงไหมมันก็ไปเข้ามาไปเรื่อยไปโน่นละ พอโยมฝึกไปนานๆน่ะดังเข้า ตามจนเบื่อ แล้วมันไม่ไปแล้วเหมือนคุณโยมดูทีวีอย่าเอาม้วนอื่นมาดูนะ โยมเปิดไปดูแผ่นนี้น่ะ สนุกเหลือเกินครั้งแรกโอ้สนุกจริงๆซ้ำมันอยู่อย่างนั้นแน่หนึ่งเที่ยวสองเที่ยวสามนาข้าวเปิดอยู่งั้นนะโยมไม่ได้สนใจแล้วเฉยแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปก็มันแล้ว บางทีอ่านหนังสือเฉยไม่สนใจแล้ว ไม่ไปก็มันแล้วโอ้ใหม่ๆไม่ได้สนุกเหลือเกิน จะฝึกไปเรื่อยๆจิตจะเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ กับอารมณ์ของเราอะ แล้วมันจะเป็นอยู่เป็นมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแน่ กระทบแล้วบางทีมันก็พอใจไม่พอใจเป็นแต่พอเราไม่ยินดีแล้วมันไวมันจะดับไวมันไม่เหมือนทีวีเท่านั้นนะทีวีมันเล่นของมันอยู่ไงไม่เปลี่ยนก็เป็นเนี่ยจนจบ แต่จิตมันไม่พอโผล่มาพอไม่สนใจดับแล้ว ไม่สนใจดับ เดี๋ยวก็เรื่องใหม่ไม่สนใจก็ดับนะข้าวมันก็เฉยของมันอยู่งั้นนะ คือไม่อยากไปก็เลยอยู่ก็ไอ้ตัวรู้เฉยๆคืออยู่กับจิต เพราะนั้น เมื่อเราฝึกไปอย่างนี้มากๆมันจะไปอย่างนั้นถึงบอกว่าคำภาวนายังไงก็ได้ไม่แปลกเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวทิ้งหมดอ่ะ ก็มีแต่การเปลี่ยนอิริยาบถยืนเดินนั่งยืนเดินนั่ง พอโยมชำนาญแล้วโยมทำงานก็พอได้ก็ยังจะฝึกได้อีก มันเริ่มชำนาญแล้วมันเข้าใจแล้วทำงานไปก็รู้รู้รู้จิตของเราอะ ดูจิตของเราอะ รู้อยู่ เหมือนคุณโยมมีของรักอยู่อันนึงมีโทรศัพท์อันเนี่ยแต่วันหนักทำงานเนี่ยไม่ได้ใส่กระเป๋าก็วางทำงานก็ต้องคอยดู ไปไหนก็ต้องคอยดูคอยดูดูมันอยู่งั้นดูเงียบๆอันนี้จิตมันไม่ใช่อยู่ที่โน้นมันอยู่ในนี้เลยรู้อยู่ตลอดเห็นอยู่ตลอด นี่ฝึกจิต เราจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดอะไรเราก็ ก็จะดูมันตลอดอ่ะเดี๋ยวมันคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้อ่ะคิดละอ่ะช่างมัน เดี๋ยวมันก็ดับ ถ้าดับแล้วมันก็เหลือใจเฉยๆดูตัวรู้เฉยอยู่อย่างนั้นแหละ นิ่งแล้วบางทีเราทำงานมันยังนิ่งเลยนะโยมทำเนี่ยนิ่งมันมีนึกมีคิดเฉยอยู่งั้นแหละมันนิ่งแต่ตอนที่มันนั่งเราโอ้ไม่มีสงบ แต่ตอนที่มันสงบอ่ะบางทีมันสงบทั้งทั้งที่เราไม่ได้มานั่งสมาธิมันก็สงบเฉยทำอะไรมันก็เฉยของมันเราดูมัน คราวนี้ถ้าเราไม่เคยดูตอนที่มันนิ่งเราไม่ได้ดู พอมาดูโอ้โหตอนที่มันกำลังไม่นิ่งแหมโอ้วันนี้ฉันฟุ้งซ่านเหลือเกินอ่ะที่ที่ตอนนิ่งลืมดู มันจะเป็นของมันเงี้ยตลอด เป็นตลอด เพียงแต่ว่าถ้าเราฝึกมากๆเราเข้าใจมาแล้วเนี่ย วิตกวิจารความนึกคิดเนี่ยมันจะน้อยแป๊บเดียวแล้วก็ดับแป๊บเดียวแล้วก็ดับเราไม่สนใจมันเนี่ย แล้วก็ดับ แต่ถ้าจะคิดคิดได้นะเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะทำยังไงดีเอาไปความคิดมาได้คิดมาใช้ได้ มานั่งคิดดูทำยังไงดีเนาะอย่างงี้อย่างงี้ คิดได้ แต่พอหยุดแล้วมันก็เฉยละ ถ้ามันจะเป็นเองแป๊บเดียว แล้วก็ดับแป๊บเดียวแล้วก็ดับ นะอันนี้หมายถึงถ้าเราฝึกไปมากๆเราเริ่มเห็นจิตทางสายอีสานถึงก็พูดเลยนะว่าถ้าคนไหนเห็นจิตเนี่ยเหมือนได้ขั้นต้นเลยนะ เปรียบเหมือนจะได้โสดาบันไปเลยเข้าถึงจิตเดิมไปเลย เพราะการเห็นจิตเนี่ยมันยากทั้งทั้งที่มันมีเนี่ยโยมมีอยู่ทุกคนเนี่ยแต่พอนั่งเดี๋ยวเอามันเอา ไปเห็นไอ้ฟาร์มนิ่งคือไปเห็นกับสมาธิซะ โยมอย่างงงนะพอนั่งเนี่ยเป็นสมาธิ โน่ดี นิ่งดี นิ่งนะบางทีนะมันเป็นอารมณ์สมาธินะมันไม่ใช่จิตนะจิตนะตัวรู้ว่ามันนิ่ง เนี่ยเหมือนเรามองต้นเสาเนี่ยมอง โอ้ต้นเสานี่เหลี่ยมทาน้ำมันเนี่ยเนี่ยใช่แต่ที่จริงเขาดูตัวรู้รู้ที่รู้ว่าเสามันเป็นเงี้ยเขาดูเขาดูตัวรู้มันนั่นแหละจิตมันเป็นงั้นเนี่ย ดูตัวจิตมัน เรามองเรารู้แล้วถ้าว่าถ้าปิดนะไอ้รู้ตัวเนี้ยที่มันรู้เฉยๆรู้ของมันอย่างนั้นเนี่ยนั่นแหละจิต ไม่มีอะไรมาปรุงแต่งมันเฉยจะปรุงแต่งเดี๋ยวก็ดับแล้วมันก็ไปเขาเรียกจร หลวงพ่อชาท่านบอกว่าเหมือนแขกเรานั่งอยู่บนบ้านเนี่ยนั่งเก้าอี้อยู่บนบ้านเดี๋ยวไอ้เรื่องโน้นมาเนี่ยจรไปแล้ว เหมือนแขกจรเราอยู่อย่างนี้เราไม่ไปก็มันเดี๋ยวก็รู้ท่านบอกว่าเดี๋ยวก็รู้ พวกนี้จรมาแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย ถ้าโยมฝึกไม่มากเดี๋ยวใครดูนะอย่างโยมบางท่านเห็นเหมือนความคิดมันอยู่ข้างนอกไหลไปข้างนอก เรื่องนั้นเรื่องนี้ไหล ไปงั้นนะ เอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนี้เห็นไหมแยกรูปแยกนามออกชัดเจน อ่ะพอปกติพอพอมันเป็นอย่างนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เหมือนเหมือนเหมือนเดิมเงี้ยเหมือนนึกคิดอยู่ไง แต่เวลาจิตเราละเอียดเราจะแยกเห็นว่าอันนี้มันคนละเรื่องกันนะคนละส่วนกันนะเหมือนเอาสีแดงมาใส่น้ำตอนที่มันเฮบูบอยอยู่ในขวดเรามองเป็นสีแดง เราบอกนะสีแดงไม่ใช่สีแดงนะน้ำก็น้ำสีก็สีแต่มันรวมกันเลยบอกว่าน้ำสีแดง ลองไปแยกออกสีน้ำก็ใส สิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกันพอโยมฝึกไปจิตละเอียดมากๆจะแยกให้เห็นอย่างนั้นนะ พอถ้าแยกได้เงี้ยคราวนี้ จะไม่ค่อยใส่ใจแล้วไอ้ความนึกความคิดเนี่ยมีไม่มีแต่ไม่ค่อยใส่ใจมันนะเฉยอ๋อมันของอย่างเงี้ยเดี๋ยวจรมาอีกแกเดี๋ยวมาอีกแกเดี๋ยวเรื่องของคุณ พอแล้วไม่ใส่ใจก็ดับคราวนี้มันจะเหลือแต่ตัวรู้เฉย อย่างนั้นนะ อ่ะนะ คราวนี้สิ่งเหล่านี้ที่จะเป็นไปได้อย่างนี้ต้องอาศัยความเพียรเนี่ยภาคเพียรบ่อยๆเดินนั่งคอยสังเกตคอยดูตามดูตามรู้อยู่เงี้ยบ่อยๆทำมากๆจิตมันฝึกยากไปบังคับมันไม่ได้อะ ไอ้ตรงนี้หรอกที่มันมันมันไม่เหมือน เอ่อมันไม่เหมือนหุงข้าวนะ มันเดือดช้าเร่งแก๊สมันอีกเดี๋ยวมันก็เดือด แม้นี่ไม่รู้จะไปเร่งมันยังไงอ่ะก็ต้องทำไปเงี้ยค่อยๆทำไปอย่างเงี้ย บางทีก็หนักบ้างเบาบ้างเนี่ยเขาว่าเป็นการที่จะบ่มอินทรีย์ให้กล้า อย่างที่เรามาสวดกันเงี้ยข้ามวันข้ามคืนบางทีทำเป็นการอันนี้หมายถึงว่าคุณโยมที่ทำไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเราทำแค่ทำได้ แต่ว่าเอามีหนักๆสักที นานๆก็มีหนักๆกันสักที เพื่อ สร้าง คือว่าสั่งสมอินทรีย์ของเรา ให้กล้า หลวงพ่อชาท่านทำงี้ตลอดนะ ถึงวันพระทีต้องถือเนสัญชิกตลอดเห็นไหม ท่านถึงกล้าพูดเลยขอห้าปีเท่านั้นแหละ ต้องได้ขั้นต้นคือต้องได้โสดาบันขอห้าปีทำอย่างท่านนะ คราวนี้อย่างเราเนี่ยเราไปเรื่อยๆสบายๆนะก็มีก็จะมีหนักบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่อันนี้อาตมาก็ถือว่า ก็ดี อย่างนี้ นะ ของเรานั้น ก็ถือว่าพอประมาณนะก็ไม่ได้ย่อหย่อนจนมาก และอย่างหนึ่ง เนี่ยยิ่งอากาศอย่างนี้ด้วยแล้วแม่ต้องใช้ความอดทนสูงนะนะ บางที่เขาอยู่ในห้องแอร์กันเนี่ย ของเราไม่อะ ธรรมชาติ นะเดินจงกรมให้เหงื่อมันหยดไปงั้นเนี่ยแม่เนี่ยนะอย่างนี้นะโยมอย่างนี้แหละดี อย่างนี้นะดี เขาจะมาติดแอร์ให้เหมือนกันเนี่ย เสียค่าไฟให้ด้วยบอกโอ้ไม่ต้องมาละอย่างนี้นะ เผื่อเทวดาจะเข้าข้างแล้วบ้างนี่คงจะเข้าข้างบ้างหน่อยๆนะเย็นมันหน่อยนะนี่ นะ แต่มันตกมาให้ก็จะเย็นมากกว่านี้อ่ะเนาะเออเอาไม่เป็นไรโยมอย่างนี้นะฝึกจิตสบายนักไม่ค่อยดีอ่ะ ให้ลำบากหน่อยๆอย่างนี้แหละนะดี อ่ะสำหรับวันนี้อาตมาพูดให้คุณโยมฟังแค่นี้นะไปเราทำความเพียรกัน